สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคนรักเลาะป่า บ่าวเหนือพาลุยนะครับ วันนี้ตอนเจ๊า
มา เฮามาหาเห็ดกันคือเก่าล่ะจ้า
สายๆ แล้วนะครับเนาะ วันนี้จะพาเลาะวันหนึ่งนะครับ ฝนตกมาหลายวันละ 2-3 วันนะครับ ดินชุ่มละ เห็ดน่าจะออกนะครับ
มื้อนี้บ่มีฝนเนาะจ้า ครับ แดดเริ่มออกละ เฮาก็ไปเลาะหาเห็ดกันเนาะจ้า มาลุ้นกัน พิกัด พิกัด
พิกัดอำเภอแม่ออนครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่วันอาทิตย์ที่ 3 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2565 เนอะพี่น้อง วันนี้มาลุ้นกันแหมวันครับ ไปสาวแนท
ไป เฮาไปหาเห็ดกัน
พาลุยเลยครับ
จ้า เจอแล้วหนึ่งดอกนะ
เห็ดอะหยังเนาะพี่น้อง
นั่นๆ ดอกเขียวๆ นั่น
เห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งอะไร สาวแนทดูหน่อยครับ เห็ดผึ้งหยังนี่ โอ้ กำลังสีงามๆ ครับนี่ เห็ด โอ้ ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ เนาะ มีดอกเดียวนะ
มีดอกเดียว เห็ดผึ้งทหารเด้อจ้ะนี่เขาเอิ้น เห็ดผึ้งเขียว เห็ดผึ้งทหาร
ลองดูแถวนี้อาจจะมีเจ้าหมู่มันอยู่เนาะ
รสชาติมันก็หวานหวานขมขมๆ อยู่ในกันนะจ้ะ
ลำอยู่ครับ
แซ่บอยู่จ้ะ หวานหวานหวานขมขมแย่งกัน
ดอกแรกให้มาเด้อพี่น้อง
หวานหวานหวาน
เห็นดอกครับ
ช่วงนี้เห็ดยังออกบ่หลาย
นี่คือเริ่มแกงกินแต่ว่าเนาะ
จ้ะ
อร่อยอยู่ครับ อีกดอกนึงครับ
จ้ะ เห็ดผึ้งทอง เหลืองทอง เจออีกสองดอกจ้า ได้อยู่จ้า ยังบ่ทันเฒ่าดอก
พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย
<laughs> เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยคือดอกใหญ่คักแท้ แม่นบ่ล่ะนี่ แม่นอยู่ดอกเนาะ ปานเห็ดปวกอันนี้เลย นี่จ้ามึง เก็บเอาก่อนเนาะ
มันชุ่มนี่
ปานเพิ่นเป็นเห็ดปวกอันนี้เลย ว่าแต่เห็ดปวกไก่น้อยดอกซ้ำนี่นี่ ทุกหม่องเอาให้หมดเลย เนี่ยพี่น้องมึง เห็ดปวกจิก <laughs> อันนี้มันเป็นเห็ดปวกไก่น้อยเลยจ้ะ หมดแล้วมีซ้ำนี่เอง
นี่จุ่มหนึ่ง นี่เนาะ
แกงเห็ดปวกไก่น้อย
โอ้ หลายจุ่มก็พอได้หมกได้แกงอยู่นะเนาะ ดอกใหญ่นี่
เนี่ยจ้ะ พอได้
หาหมู่มันก่อน พี่น้อง โอ้
เป็นเห็ดปวกแบบดอกใหญ่แน่อยู่
มันได้น้ำฝนเนาะ มีดอกใหญ่หน่อย
เอาไปหมกเนาะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเห็ดนี่สิครับ อันเห็ดอันนี้คือมาออกก่อนหมู่เนาะ
เห็ดผึ้งส้ม
เห็ดผึ้งส้ม เห็ดผึ้งส้ม เห็ดอื่นยังบ่เห็นหลายอยู่จ้ะ อุ้ย ดอกมัน ตูมมัน ดอกตูมหน่อย
ก็เก็บก็เล็มไปนะครับ
เห็ดหายากอยู่เนาะ
นี่กำลังเริ่มออกอยู่ครับ ห่างๆ อยู่
ดินมันแห้งดีเนาะ ถึงว่าอย่างใด ไม่ทันถึงเวลามัน
มาป่าใหม่แล้วครับพี่น้อง ป่านี่จะจื้นกว่าเนาะ
เห็ดผึ้งเขาจ้ะ ขาบ่ได้ละเน่า ฝนตกเมื่อคืนนี่
แต่ใบมันแสบกว่าเนาะ
<laughs> ใบแสบกว่าขาบ่
เห็ดหน้าขาว
เห็ดน้ำแป้ง
เห็ดน้ำแป้ง เห็ดหน้าขาว
เห็ดน้ำแป้งจ้ะ
ทางเหนือฮ้องเห็ดน้ำแป้ง
นี่จ้ะดอกบาน
โอ้ย มีบานงามอยู่เนาะ บานใช้ได้อยู่
เห็ดน้ำแป้งทางเหนือนี่ดอกใหญ่เด้อจ้ะนี่ ดอกนั้นใหญ่ปะ
น่าจะไม่ได้
โอ้ ดอกนี้โรยแล้วจ้ะ
โรยแล้ว ชราภาพ
เห็ดผึ้งตองจ้ะ อันนี้เห็ดหยัง โอ้ เห็ดข่าหน้าเลิก
ข่าหน้าเลิก
เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาว <laughs> แกงแซ่บแซ่บเลยจ้ะเห็ดอันนี้ คือมีดอกเดียวเนาะ
เห็ดแตกกอครับ
อันนี้ก็อยากออกนะเขา เห็นแต่ละดอก เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งขามันแมงมันกิน รวมๆ เหมือน
เห็ดกอแดงครับพี่น้อง
ได้สองดอกอะเด้อ งามเลยจ้ะ
เห็ดน้ำแป้งครับ
ดอกมันแข็งอยู่จ้ะ
แข็งอยู่
เดี๋ยวได้เห็ดปวกน้อยๆ นะ คือบ่เห็น
เห็ดน้ำแป้งพี่น้อง
โอ้โห แมงกินขาบ่เหลือ
เห็ดผึ้งไข่ครับ
อยู่คนละฝั่งนะ มีดอกน้อยอยู่
งามเนาะ
ออกห่างๆ เนาะ อีกดอกจ้า ได้อยู่ แข็งอยู่ เห็ดผึ้งสีเหลือง นี่ ได้อยู่จ้ะ
สมบูรณ์อยู่ครับ
ดอกใหญ่อยู่เนาะ
ปะหำละครับ เห็ดผึ้งไข่ งามอยู่ครับ
ดีนะบ่ขึ้นราจ้ะนี่ เขาว่าถ้าขึ้นรามันจะขม ขมอีหลีจ้ะ แต่ตอนนี้เอาไปแกงเนาะ แต่ว่าเขาก็เอาดอกที่บ่ขึ้นราหวาน
นี่งามอยู่ครับ
งาม
งามอยู่ งามอยู่
มีแซ่บขนาดนี้ ก็ต้องมันนี้มีสีขาว
<laughs> ตูม
เห็ดผึ้งชนิดนี้ก็แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะนี่ จักเห็ดผึ้งมันชื่อหยังแหน่ ตอนนี้ก็จำบ่ได้
เขาเคยเอาไปอยู่แต่เนี่ย
เคยกินแล้ว
กินอยู่
ตอนนี้กินแล้วแต่จำชื่อบ่ได้ <laughs> เขาฮ้องเห็ดผึ้งอีหยังนะ
ขาจะเหลืองๆ เนาะ ดอกกำลังงามครับ
เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง เขาขาขนนั่นน่ะ <laughs> ขากระเด้งเข้ากระตา ดอกยังงามเลย บานเข่ง เห็ดผึ้งเขาดอกน้อย <laughs> โอ้ย ขาก็น้อย ดอกก็น้อย
เอานะ เห็ดผึ้งไข่ครับ
วาย นอน นอน นอน
โอ้ย ดอกงามครับ
แกงหวาน แกงแซ่บขนาดเลยจ้านี่ เห็ดผึ้งขาวเนาะ เขาเอิ้นง่ายๆ เห็ดผึ้งขาวบ้าน บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งไข่ ผึ้งฝ้าย เห็ดผึ้งแดง
นี่เห็ดหลากหลายชนิดครับมัน
เห็ดผึ้งทหาร
บาน บานกินได้อยู่ครับ
บานแข็งขนาดกดบ่ลง ผึ้งข้าวขาขน ก็จะเห็นแต่ละดอก เห็ดขาว เห็ดน้ำแป้ง เห็ดขาว เห็ดขาวดิน เอ้ย ปะโถพี่น้อง ขาใหญ่นี่ ดอกงามเลยจ้านี่ อันนี้บ่ทันเฒ่าเด้อจ้า กำลังเป็นสาว 30 <laughs> สาวสวยๆ อยู่
พี่น้อง
เจอเห็ดผึ้งขาวแล้วเด้อพี่น้อง
ขาใหญ่ๆ ครับ
เขาขาใหญ่ เขาใหญ่เขาเอิ้น หวายอันนี้แฟบ
<laughs>
อันนี้ออกจะได้ ฟอไปละ
พอแล้วครับ
โอ้ย
ดอกเดียวก็ยังดีครับเนาะ ออกดอกเดียวจ้ะ
เราเห็นดอกเดียวจ้ะ ดอกเดียวเอง นี่จ้ะ ได้อยู่ สวยอยู่
แข็งอยู่เนาะ
ได้บ่
หาได้อยู่กัน
นุ่มเนาะ เอามา บ่ได้มาเอาพี่ เอาข้างพี่ ตอนนี้ดอกน้อยอยู่ หวานๆ ขมๆ แซ่บอยู่จ้า เห็ดอันนี้ เห็ดชนิดนี้ เห็ดผึ้งเขาอีกสองดอกจ้า เอางามอยู่จ้ะ สวยๆ อยู่
จีเห็ดแดงกอครับ
ป้ามือละดอก <laughs> จีมัน เออ เขาได้ดอกบานสองน่ะเด้อเนาะ
มีบานแล้วครับ
มีบาน บานเกือบเต็มตา
นี่คือไข่มันดอก
ได้บ่ ได้อยู่จ้า บ่ขึ้นราเนาะ นี่บ่มีราเลยจ้ะ
ขางามอยู่
ออกดอกเดียว โอ้ย เห็ดผึ้ง ผึ้งเขานะเนาะ นี่เนาะ ดำขาลาย บ่แม่น ดอกงามงามพี่น้องเนาะ
เขานะ ดอกมันน้อย
เห็ดผึ้งดำ ขาเป็นสีดำ เห็ดผึ้งเขาอะน่ะ แต่ว่าแกงแซ่บเลย ตอนนี้เอาไปแกงเห็ดอันนี้กัน ดอกมันหักหน่อยเนาะ
อะไร เห็ดผึ้งขาว
เห็ดผึ้งขาวขาขน ดอกกำลังอ่อนอยู่จ้ะ โอ้ ดอกน้อย
นี่บานหมดครับ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ นี่แข็งดีอยู่ ดอกนี้สิได้บ่ นุ่มแล้วจ้ะนี่
นุ่มแล้ว
ได้ดอกหนึ่งเอา
เจอดอกเดียวครับพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องมา เหลืออกเหลือใจ ขามันเน่า
ขาเน่านะพี่น้อง ตัดครึ่ง
ได้แต่ดอก
ใบก็ยังดี
เห็ดมันออกเนาะ
เห็ดผึ้งออกทีละดอกพี่น้อง
<laughs> เห็ดผึ้งตองทั้งนั้นเลย ออก บ่ทันอยากฮ้อนอยากเอาเท่าใดเนาะ ฝนมันกำลังเซาตก มันก็เลยเริ่มออกห่างๆอยู่ บ่ทันบูม
รอสักพักครับเนาะ
บ่ทันออกแฮงเนาะ โอ้ย นี่เห็ดผึ้งเหลือง ออกแล้ว นี่แกงลำเด้อ เห็ดผึ้งเหลือง
กำลังงามอยู่เนาะ
บ่ค่อยขมนะ
ครับ พี่น้องครับ สรุปผลงานช่วงวันนี้ครับเนาะ ได้เยอะกว่าตะวาหน่อย <laughs> เกือบเต็มกะต่าครับ
มีส่ำนี้แหละจ้ะ มันบ่ค่อยออก มันกำลังแต่เริ่ม
กำลังเริ่มอยู่เนาะ รอให้
ฮ้อนอบอ้าวพุ้นนะ วันอังคารเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งใหม่ เว้นไปจักมื้อก่อนเนาะ
ครับ
อังคารวันพุธค่อยขึ้นมาเบิ่งใหม่ รอมันแดดๆ อ้าวๆ ฮ้อนๆ
ครับ
มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้านี่
หมานอยู่ครับ
เห็ดผึ้งหลายจ้ะว่า
หลายอยู่ครับนี่
เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งหลายชนิดรวม แต่ก็ลำจ้ะ แกงแซ่บทุกเห็ดอยู่
เห็ดผึ้งไข่ครับ
เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นน่ะ
ครับ สำหรับบ่าวไทยสาวแนทนะครับ คนมักเลาะป่า บ่าวเหนือพาลุย ลาปี้ลาน้องกลับบ้านกลับจองไปก่อนเน้อครับ ไว้วันใหม่ชมคลิปใหม่ๆ นะครับ
ใหม่ค่ะ มาหาใหม่จ้า มื้อนี้
ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ ทำคลิปใหม่ๆ นะครับ ต่อไปเนาะ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเนาะ ครับ สำหรับเราสองคนวันนี้ก็ลาไปก่อนเน้อ ที่บ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นี่เยี่ยมอยู่นะครับ
หมานอยู่จ้า หมานพอได้แกงไป
ครับ
เมือก่อนเด้อ
ที่บ้านก่อนครับ อ้าย